สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็อยู่ที่ สวนมะพร้าวแห่งใหม่นี้นะครับผมพอดีวันนี้ กำลังขุดร่องเอ้ยขุดหลุมปลูกไอ้ มะละกอครับผมเพราะว่าจะเอามะละกอมาลง เพราะว่าพื้นที่ว่างพื้นที่ว่างเยอะ เพราะว่าไม่งั้น จะเสียพื้นที่ไปเปล่าๆโดยเปล่าประโยชน์ก็เลย มะละกอนี่แหละมาลงก่อนครับ น้ำท่าสมบูรณ์แล้ว นะ เมื่อน้ำสมบูรณ์ ครับตะไคร้ก็เสียบแล้ว น้ำท่าสมบูรณ์ดีแล้วก็ นี่แหละ มีอะไรก็ต้องใส่เข้าไปก่อนตอนนี้ครับเพราะไม่งั้นตรงนี้จะเป็นหญ้าทีนี้พอหญ้าเยอะ เราก็ต้องกำจัดต้องเสียเวลานั่นอยู่ดี ครับก็เลยเอาพื้นที่ตรงนี้มาปลูกมะละกอ แต่ดูท่าแล้วก็ น่าจะเยอะอยู่ครับ สองหนุ่มสองหนุ่ม <laughs> สองหนุ่มน้อย สองหนุ่มน้อยสองหนุ่มน้อยกำลังขุด <laughs> สองสองหนุ่มน้อยใช่ไหมเนี่ย ไอ้หนุ่มน้อยใช่ไหม ไอ้ตาน้อย หนุ่มน้อยหรือหนุ่มใหญ่
อืมที่เหลือน้อย
<laughs> หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย ก็ หน้าดินมันเริ่มแข็งเนาะ แต่ข้างล่างมันนิ่ม
ข้างล่างเป็นน้ำ
ใช่
หน้าดินมันไม่แข็งหรอก
อย่างนี้แหละเราเดินง่ายถ้ามันเละไปเราเราแฉะ
ติดบัวซะด้วยสิ มึงไม่ได้เกี่ยวกับราคาหรอกมึงไล่แต่นกนะ
ยี่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองต่อไปสอง
ยี่สิบสองอ่าแถวละยี่สิบสองก็หกสิบสี่แล้ว นะหกสิบสี่แล้วอ่าเดี๋ยวย้ายหลักไปใหม่แล้วกัน จะเอาไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวไปย้ายคนละหลัก พืชน้ำก็เริ่มมีขึ้นแล้ว เพราะว่าสัก <coughs> ไม่กี่วันก็ ระบบนิเวศ ของน้ำ ก็น่าจะ น่าจะเริ่มมีปฏิกิริยาครับผมไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักอะไรเนี่ยจะขึ้นก่อนแน่นอน ฉะนั้น ก็เลย หาปลามาเตรียมปล่อย สั่งพันปลาไปแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นพืชน้ำจะขึ้นทำให้เราต้องมาเสียเวลากำจัด ยุ่งยากครับ ไปเลย อย่าไปเลย แหมน่าเอาเรือมาพายเล่นนะ <laughs> น้ำเต็มตลิ่ง วายเอาไปเอาให้สุดล่องเลยวาย ให้สุดล่องเลย ตาน้อย อ่าตาน้อยออกมาหน่อย นั่นแหละ ปักเลย <laughs> บรรยากาศริมตลิ่ง มีน้ำ ก็ยังไง ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่รับชม ก็ จะคอยอัปเดตสวนมะพร้าวแห่งนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับ สำหรับสวนมะพร้าวในเมืองครับผม เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวกับ ก็โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืม ฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ